ร้านสมยศเจริญยนต์อยู่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ หากต้องการเข้ามาชมสินค้าที่ร้านสามารถอ่า จี พี เอส มาได้เลยค่ะ กดกดมาที่ Google Map ก็ได้ค่ะ หรือว่า Search Google จะขึ้นนะคะ สมยศเจริญยนต์ ตัวนี้เป็นเครื่อง อี ที เก้าห้า ตัวนูนนะคะ เครื่องเดิม อุปกรณ์เดิมทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฝาสูบด้านหลังตัวน็อตยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจเอาไป ติด วิทน้ำได้เลยนะคะ เสียงเดินเบานิ่มนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ เบอร์นี้มีไลน์นะคะ สามารถแอดไลน์ได้ อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เจ็ด แปด สอง หก เก้า สาม เบอร์นี้ก็มีไลน์สามารถแอดไลน์ได้ ถ้าลูกค้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านะคะ สามารถแอดไลน์โทรเปิดกล้อง ในวันพรุ่งนี้ได้เลย ร้านเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าได้ ร้านอยู่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว อี ที หนึ่งร้อยสิบ ตัวนี้เป็นเครื่องอุปกรณ์ไม่ครบ หมายถึงอุปกรณ์ภายนอกนะคะ ไม่ครบแต่เป็นเครื่องเดิมเหมือนกัน สีเดิมทุกอย่างเดิมหมด ลองฟังเสียงกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว อี ที หนึ่งร้อยสิบ